ลูกค้าจะซื้อสินค้ากับแม่ค้าแบบไหนดีคะ เพื่อนๆคงอยากจะทราบกันใช่ไหมคะว่าลูกค้าอยากซื้อสินค้ากับแม่ค้าแบบไหนค่ะ จากการวิเคราะห์กันมาแล้วนะคะ ลูกค้าชอบซื้อสินค้ากับแม่ค้าแบบนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ลูกค้าจะซื้อสินค้ากับแม่ค้าที่สวยและดูดีค่ะ เพราะแม่ค้าจะบ่งบอกว่าสินค้าดีแค่ไหนนะคะ สินค้าที่แพงที่สุดก็คือตัวแม่ค้าเองจำได้ใช่ไหมคะ เพราะนั้นยิ่งเราสวยและดูดีมากเท่าไหร่ เราก็จะขายดีมากขึ้นเท่านั้นค่ะ ข้อที่สองค่ะ ลูกค้าจะซื้อสินค้ากับแม่ค้าที่ฉลาดและมีความรู้นะคะ สวยอย่างเดียวไม่สามารถที่จะขายได้นะคะ เราต้องมีความรู้เรื่องสินค้าที่เราจะขายอย่างดีพอสมควรค่ะ ว่าสามารถตอบโจทย์หรือแก้ปัญหาให้กับลูกค้าได้มากน้อยแค่ไหน ยิ่งเรา present สินค้าของเราได้ตรงจุดมาก เราก็โอกาสขายสินค้าของเราก็มากขึ้นค่ะ ข้อที่สามค่ะ ลูกค้าจะซื้อสินค้ากับแม่ค้าที่เขารู้สึกสนิทหรือคุ้นเคยเท่านั้นนะคะ ดังนั้นเราควรที่จะเอาตัวเราเองออกมาทุกสื่อโซเชียลเพื่อสร้างความจดจำให้กับลูกค้าค่ะ ว่าเรามีตัวตนที่แท้จริง เราอยู่ในทุกสื่อโซเชียล ยิ่งเขาเห็นเรามากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งจะคุ้นเคยกับเรามากขึ้นเท่านั้นค่ะ เขาก็จะไว้ใจและวางใจกล้าสั่งสินค้ากับเรานะคะ เพื่อนๆว่าจริงไหมคะ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะ หากเห็นว่าดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กันออกไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ